ผัดกะเพรากุ้ง จากน้ำซอสที่พิมพ์เคยลงคลิปไว้เนาะจ้ะ แซ่บๆเนาะจ้ะแซ่บอีหลีจ้ะมื้อนี้มาเฮ็ด ผัดกะเพรากุ้ง จากน้ำซอสสำเร็จรูปเนาะจ้ะถ้าผู้ใดมักน้ำก็เติมน้ำลงไปได้อีกนิดหน่อยเนาะจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดกะเพรากุ้งกินอยู่บ้านเนาะจ้ะโดยพิมพ์สิใช้น้ำซอสที่พิมพ์เตรียมไว้เนาะจ้ะ ที่พิมพ์เคยลงคลิปไปเนาะจ้ะมื้อนี้พิมพ์สิพามาผัดกะเพรากุ้งเนาะจ้ะกุ้งกะมี8-9โตเนาะจ้ะโตใหญ่เติบกะประมาณ140กรัมเนาะจ้ะกุ้ง พิมพ์ก็สิซื้อมาแต่ตลาดมันเป็นเขาตัด เอา ผ่าหลังเนาะจ้ะเอาเส้นดำมันออกเรียบร้อยเนาะจ้ะเราก็มาล้างน้ำทำความสะอาด อย่างเดียวเนาะจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิมีพริกหวาน50กรัมแล้วก็หอมหัวใหญ่50กรัมเดี๋ยวเราไปลงมือผัดในกระทะเลยจ้ะเฮ็ดง่ายๆจ้ะเพราะเรามีน้ำซอสอยู่แล้วจ้ะ เปิดเตาใส่ไฟกลางค่อนแรงเนาะจ้ะแล้วก็เทลงน้ำมันลงไป พิมพ์ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะอันนี้ตามใจชอบของผู้สิ ใส่น้อยใส่หลายเนาะจ้ะ รอให้น้ำมันร้อน หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิตักน้ำซอสผัดกะเพราเราใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ2ช้อนโต๊ะนี่ค่อนข้างเผ็ดเด้อจ้ะเผ็ดคักเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ผัดไปจ้ะให้หอม หลังจากหอมดีแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิเอากุ้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงผัดเลยจ้ะ ผัดให้กุ้ง เกือบสุกเนาะจ้ะผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เร่งไฟแรงได้เด้อจ้ะ หลังจากกุ้งเริ่มสิสุกแล้วเนาะจ้ะเราก็สิใส่ หัวหอมกับ พริกหวานที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะผัดใส่ลงไปนะจ้ะ ผัดให้กุ้งสุกเลยจ้ะที่นี่ หลังจากเราผัดไปประมาณแค่นาที2นาทีกุ้งเราก็สุกดีแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเอาไปตักใส่จานเลยจ้ะหอมมากจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิมีแตงกวากินกับนะจ๊ะ ผัดกะเพราเรา น่ากินมากจ้ะพี่น้อง กุ้งโตใหญ่ๆเนาะจ้ะ ผัดกะเพรากุ้งเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดออกมาจากน้ำซอสที่เราเตรียมไว้สำเร็จรูปเนาะจ้ะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดกินอยู่บ้านแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะจ้ะแซ่บอีแท้จ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้ามากินผัดกะเพรากุ้งแซ่บๆนำกันเด้อจ้าผู้ใดมักน้ำก็เติมน้ำลงไปได้อีกหน่อยหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าบางคนก็สิชอบกินผัดกะเพรากับพริกน้ำปลานำเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า